สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ เช้าวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 คริสตศักราช 2022 ครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:32 นาทีครับ วันนี้ผมจะใช้ตัว roller ล้อใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับที่มีสปริงนะครับ ท่าเบสิกนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายของผมนะครับ จะเน้น การออกที่ควบคุม น้ำหนักตัวเองไว้ควบคุมความดันนะครับ ขอให้เราเล่นเป็นประจำนะครับ คือเราเล่นเอาสุขภาพนะครับ เล่นทุกวันนะครับ ก็ไม่เน้นเล่นเยอะ เล่นหลายยกมากมายนะครับ ไม่เน้นเล่นหลายครั้งนะครับ ไม่ฟิกว่าจะต้อง ให้ได้ 30 40 50 60 หรือ 100 ครั้ง แต่ว่าน้องๆท่านใดที่หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ จะฟิกให้ได้หลายๆครั้ง ก็ลองทำดูครับ วันนี้ เรามีแรงฮึด ทำได้ 50 ครั้ง 30 ครั้งนะครับ เราก็ ฮึด ทำให้ได้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อไปอย่างยิ่งว่าทำเป็นประจำนะครับ เราทำได้ครับ แต่ผมจะเน้น ทำทุกวันนะครับ ทำเท่าเดิม ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหวนะครับ เหนื่อยก็พัก ก็ไปต่ออีกยกหนึ่งนะครับ แต่เน้น ทำทุกวันทำเป็นประจำนะครับ วันไหนที่ไม่ได้เล่นลูกกลิ้ง หรือว่าไม่ได้ลงคลิป ก็แสดงว่ามีธุระ อาจจะต้อง ได้ตื่นแต่เช้า ออกรถแต่เช้านะครับ ก็ไม่ได้เล่น ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันต่อมา เราก็มาเล่นเหมือนเดิม นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ทำแป๊บเดียว ก็จะเรียกเหงื่อ ได้ดี ฉะนั้นแล้วน้ำดื่ม สำคัญยิ่ง ดื่มน้ำให้เยอะๆ ทานน้ำให้บ่อยๆ จิบบ่อยๆนะครับ ได้เหงื่อครับ ขอบคุณที่ รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ